นี่ไม่ใช่ว่างปะ
เบรกสี่ชั่วโมงต่อวันค่ะ มีที่ไหนคะงาน
บ้าอะไรวะ <laughs> จ่ายเต็ม
ทำงานจริงๆแค่อ่าช่วงเช้าชั่วโมงครึ่ง ช่วงเย็นชั่วโมงครึ่ง แต่จ่าย หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเต็ม แล้วก็จ่ายแบบ casual rate casual อะค่ะ
พอรับพนักงานเพิ่มไหมพี่เล็ก
เออ
<laughs> จะไปสมัคร วันนี้นะคะ หวานจะพาเพื่อนๆไปเจอกับพี่เล็กกันค่ะ พี่เล็กคนนี้นะคะ หวานเองข้องใจมานาน พี่แกทำงานจริงเหรอวะ คือวันๆเนี่ยอะเช็คอินอะร้านไหนอร่อยจ้าที่ไหนสวยจ้าเอาเป็นว่าพี่เล็กนี่คือติด top top คืออันดับอันดับหนึ่งนะคะของสาวขาเลาะ <laughs> คือเลาะของแท้นะคะ ใครไม่รู้ว่าที่ไหนสวยไปยังไงไปที่ไหน ถามพี่เล็กรับรองรู้เรื่องแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ หวานก็เลยจะไปนั่งคุยกับพี่เล็กกันค่ะ เพราะได้ยินข่าวมาว่าเห็นเลาะๆหนักๆอย่างนั้น พี่เล็กไม่ได้ว่างนะจ๊ะ นั่นเวลาทำงานพี่เล็กค่ะ คล่องใจไม่วิอ่ะวันนี้หวานก็เลยจะพาไปล้วงไปคุยว่า ป้าแกทำงานอะไรจ๊ะ มันจะมีเวลาว่างทั้งวี่ทั้งวันขนาดนั้นเหรอ มีด้วยเหรองานแบบนี้ อยากรู้กันไหมคะ ไปเจอพี่เล็กกันค่ะ
ก็แบบว่าเอาอยากนั่งตรงไหนก็นั่งเลย เอ็ม ซี จี
สวยสวยสวยมากเลยสวยมาก
สวยดีค่ะ นี่ไงสวยไหม
สวยสวย
เอ็ม ซี จี นะ Autumn พี่มาตลอดไงลงปุ๊บก็เจอปั๊บพี่พามาทัวร์ใกล้สถานีรถไฟ
ใกล้สถานีรถไฟ เพราะว่านี่คือช่วงช่วงเบรกของพี่เล็กอยู่นะคะ อันนี้คือช่วงเบรกที่ทำงานเขาอยู่
ใช่แล้วเลยลันล้าชิลๆแล้วหน้า
<laughs>
autumn เนี่ยพี่ก็จะชอบมาเด
สวยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหิวานนะดูวิวดูวิว
นตรงนี้ อืม
สวยพี่เล็กสวย อันนี้คือตรงนี้เขาเรียกว่า
เนี่ย
park อะไรรถนั่งนี่ไหม
จดใช่ Jolimont Park
จะได้ไม่ต้องนั่งไกลเดินไกล พี่เล็กทำงานเนี่ยไอ้ที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งอะไรคะ
<coughs> ตำแหน่งเหรอคะ Carer ก็ได้หรือว่า Supervisor สำหรับ special needs kids
Special Needs Kid นี่หมายถึง
ก็คือพวกเป็น disability ทั้งหลายแหละ เช่น ฟัง disability การฟัง disability การเห็น เป็น allergic เป็น asthma ก็จัดเข้าข่ายได้ถ้าหมอวินิจฉัยว่า
อ๋อ
ว่าเรียนรู้ช้า เพราะเหตุผลพวกนี้ก็ได้หรือบางคนเป็น
อืม
brain injury แบบสมองแบบว่าฉลาดด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไม่ฉลาดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มี
ก็จัดเป็น disability หมด
ใช่ คือขึ้นกับหมองั้นเลยหมอวินิจฉัย หรือไม่ก็เป็น
แสดงว่าพี่
autism ไม่ก็ดาวน์ซินโดรมอันนั้นก็จะเวอร์ๆไปแต่โรงเรียนที่พี่ทำเนี่ยจะจะไม่เน้นพวกแบบว่า obvious มาก เด็กส่วนใหญ่เนี่ยคุยรู้เรื่องก็จะมีประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นแบบว่า obvious disability เลยรู้เลยมองปุ๊บก็รู้เลยเด็กคนนี้แบบว่าเออ
อาจจะเป็นเขาเรียกว่าดาวน์ซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยก็มีใช่ไหมพี่เล็ก
อืมเป็นดาวน์ซินโดรมกับออทิซึมแต่แบบว่าไม่ใช่แบบว่าเลเวลสิบเป็นแบบพวกเลเวลสี่ถึงห้าอะไรเงี้ยเข้าโรงเรียนนี้ ง่าย ๆ เลยหน้าที่ รับส่งเด็กนักเรียนจากบ้านไปโรงเรียน จากโรงเรียนกลับบ้าน
แค่นั้นหน้าที่เรา
แค่นั้นเออ ใช่
อันนี้เราเนี่ย เราเป็นเหมือนเป็นซุปอยู่บนรถบัส
เหมือนเป็นคนดูแล อย่าเรียกว่า ซ เป็นคนดูแล
เหรอ
เพื่อ เพราะอะไร เด็ก Disability พวกนี้บางทีเขาก็อาจจะมีการบุลลีกัน มีการต่อสู้กัน ทำร้ายกัน บางคนก็ไม่ใส่ Safety Belt นู่นนี่นั่น อย่างเงี้ย เพื่อความปลอดภัย
อ๋อ
ในการเดินทางจากโรงเรียนไป บ ไปบ้าน จากบ้านไปโรงเรียน
อืมๆ
รัฐบาลก็เลยต้องให้มีตำแหน่งนี้เกิดขึ้น ก็เลยบอกไงว่า
อืม
ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องใช้แรงงาน
แล้วทีนี้พี่เล็ก
ใช้แค่จิตวิทยากับเด็กเออ
อา
อันนี้สำคัญ
อืม ทำงานจริง ๆ อะ มันถึง มันถึง ถึงชั่วโมง
จริงๆจริง
เหรอวะ
ๆ ทำงานจริง ๆ ม ไม่ถึงชั่วโมง เพราะว่าแค่เช็กชื่อเด็ก เช็กชื่อใช้ iPad ซึ่งง่ายจะตายเออ
ใช่ไหม
แค่กดคลิก Yes Ab Absent อะไรประมาณเนี้ย
แล้วแล้วก็ทีนี้ระหว่างทางไปถึงโรงเรียนเนี่ย ก็จับตามองว่าใครมีอะไรไหม
ใช่ๆ
แค่นั้นเอง
ๆก็เดี๋ยวมันก็บอกกันเองแหละเด็กอะ บอกคนนั้นทำไอ้นั้น คนนี้ทำไอ้นี้ <laughs>
<laughs> แล้วเราก็ report ไปใน iPad ใช่ไหมคะ
ใช
แล้ว
่
แล้วเวลา report ที่พี่
ไม่ report เฉพาะที่เป็น incident ที่แบบว่า un uncontrol เอออะไรประมาณนี้
รุนแรง ใหญ่ ใหญ่จริง ๆ เอา uncontrol อ๋อ uncontrol คือถ้าปกติเล็กน้อยไม่ต้อง
แบบธรรมดาก็เหมือน เหมือนแม่กับลูก เหมือนครูก็บอกว่าหยุด
ก็ไม่ต้อง
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ โอเค ก็ ก็ไม่ต้องไป report
ใช่ ก็หยุดนะอยู่
พี่เล็กยกตัวอย่างซิ ไอ้ที่เราต้องได้ report ไปอะ เช่น
Report อย่างเช่น มันทะเลาะกัน มันตีกัน มันอะไรกัน อย่างเมื่อวานมีอยู่คนหนึ่ง แบบเขารักเพื่อนคนนี้เขามากเลย เขาก็แบบกดอย่างแรงเลยแบบ อุ๊ย ฉันรักเธอ บอก "You ห้าม touch hand to yourself" or something like เออ อะไรประมาณนี้ ห้ามแตะต้องคนอื่น อะไรแบบเนี้ย บางคนเขาชอบไง แตะนู่นแตะนี่
อื อ ๆ ๆ
แตะนั่น อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็แยกให้มันไม่นั่ง
อืม
ไม่นั่งด้วยกัน
แต่เขารักกันนะ
เขา ล ไม่ ถ้านั่งด้วยกันยูต้องไม่ ไม่แตะ
อาโอเค
อะไรแบบนี้ต้องมีเงื่อนไขให้เขาใช่
เราเราก็ต้อง make deal กับเขาเออๆ
ประมาณนั้นน่ะง่าย
ๆๆ อ๋อแค่นั้นเอง
ๆเออ หรือบางคนพูดมาก Chatterbox ตลอดเวลาบอก ขอเวลา ห้า นาทีได้ไหมเงียบ โชว์ฉันซิ อะไรประมาณเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่ว่าเราก็ต้องแบบว่ามี
ต้องมีจิตวิทยา
ไอ้ ใช่ ๆจิตวิทยาพี่เล็ก
ต้องมีจิตวิทยารู้ว่าต้อง approach อีเด็กคนนี้แบบไหน เด็กคนนี้แบบไหน อะไรประมาณเนี้ย
อื
อืม
อ ๆ ๆ
อย่างเมื่อเช้าเด็กอีกคนหนึ่งอ้อน
อืม
เรียกตลอดเลยบอกเปลี่ยนชื่อได้ไหม ฉันขอเปลี่ยนชื่อไม่เอาแล้วชื่อเล็ก ยูเรียกฉันตลอด <chuckles> อะไรประมาณเนี้ย <chuckles>
รับเด็กเสร็จ ถ้าไม่มี incident อะไรเลย ก็คือส่งโรงเรียน
สบาย
แล้ว แล้วพี่เล็กก็คือขึ้นรถ ขึ้นรถบัสใช่ไหมคะ
ใช่
ขึ้นรถบัสกลับมาที่ไหน?
ก็กลับที่ Depot ที่ ที่จอดรถบัส เขามีที่จอดรถที่บริษัทไง
อ๋อ
ที่ออฟฟิศไง
แล้วลแล้ว แล้วพอจอดปุ๊บนี่เราก็ออกมาสี่ชั่วโมงของเรา
ก็ออกไปเที่ยวเลย ทำอะไรก็ได้
<chuckles>
ทำอะไรก็ไป ยกเว้นมีประชุม อะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าก่อน อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ
บางทีโรงเรียนก็มีประชุมนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย อืม
อือ ๆ ๆ
แต่ prep ยัน year สิบสองเลย
โอ้
มีเด็กประมาณห้าหกร้อยคนอ่ะ
โอ้ใหญ่นะ
ใหญ่มาก มีหลายบริษัททำไม่ได้มีแค่บริษัทที่ทำอยู่อันเดียว มีทุกที่เพราะว่าด้าน
อืมอืม
north ที่นี่ทำด้าน north ใช่ไหมจะมีโรงเรียนอยู่ ที่บริษัททำมี สิบแปด คัน สิบแปด คันรถบัส คันหนึ่งห้าสิบเจ็ด passenger
อืม
คิดดูแล้วกัน อย่างเมื่อเช้ามีเด็กอยู่คนหนึ่งเป็นลูกคนจีน ภาษาอังกฤษยังไม่ได้อะแล้วพี่
เด็กเท่าไหร่อายุเท่าไหร่พี่เล็ก
เด็กเด็ก prep ประมาณห้าหกขวบพี่ก็มันไม่ยอมขึ้นรถบัสเขาไม่ยอมขึ้นเขาปฏิเสธเขาแบบนู่นนี่นั่นเด็กเล็กๆกันเนาะ
อืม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 
พี่พูดนี่หาวนี่หาวนี่หาว
<laughs> ต้องหัวไวต้องหัวไว
<laughs> ใช่ แล้วก็ก็บอกว่า
มันยิ้มเลยไหม
เออ แล้วเขาก็เลยขึ้นมาเอออะไรประมาณนี้คือแบบต้องใช้จิตวิทยานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อโอเค คือแสดงว่ามันก็ดู relax ดีนี่พี่เล็กไม่
สนุก
ไม่หวานนึกภาพว่ามันจะเป็นแบบด้วยเขาเด็กพิเศษใช่ไหมหวานนึกภาพว่ามันจะแบบ
<coughs>
stressful แบบไม่รู้อ๋อไม่
no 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 คือเด็กเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยดีมากรู้ป่ะ ทุกวันตอนเย็นเนี่ย ถ้าเด็กมีปัญหาอะไรมาจากโรงเรียนจะ carry on ในรถบัสเนี่ย คุณครูก็จะมาบอกเราเลย ว่าวันนี้เด็กคนนี้meltdown นะ เด็กคนนี้มีปัญหานู่นนี่นั่นนะ ต้องคอยจับตาดูเขาหน่อยและพิเศษหน่อยอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ทำให้เราง่ายในการที่จะจัดเขาให้อยู่นั่งคนเดียวหรืออะไรประมาณนี้
อ๋อ
บางคนก็เขาจะมีแผนมาให้พี่เลย
อืม
พี่เหมือนครูคนหนึ่ง ต้องมีแผนว่าเอาเด็กคนนี้ ช่วยติ๊กให้หน่อย ถ้าเขาทำตามแบบนี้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  แต่ละวันอะไรประมาณนี้แล้วก็เด็กเด็กเขาจะมีความรู้สึกเหมือนได้รางวัล
อ๋อ อ๋อ
คือบอกว่าเหมือนได้รางวัลเขาก็เลยโอเค เราก็ช่วยอ้าโอเค เราก็ช่วยก็สบายใจเราด้วย
เรียกแสดงว่า รถคันนั้นเนี่ยก็คือเป็นเด็กคนเดิมตลอดรถคันเดิมตลอด
เอ่อส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็คือ
ยกเว้นว่าเขาย้ายบ้านเขาก็เปลี่ยน
อ๋อแต่คือปกติก็คือเป็นหน้าเดิมนั่นแหละแสดงว่าที่เป๊กทำมาสิบห้าปีเนี่ยก็คือโอ้โหรู้จักกันแบบ
ใช่ใช่ เอ่อใช่บางคนอยู่ตั้งแต่ prep ยัน year สิบ year สิบสอง
ไม่น่าหวานเคยเห็นพี่เล็กลงที่เขาเขียนโน้ตให้อ่ะ
อืมใช่เขาจะน่ารัก
เออเออ เอ่อด้วยระยะเวลาจากมันแค่ไปรับแล้วก็ไปส่งเวลาเขาจ่ายเงินให้เราเนี่ยช่วงรถเบรกตั้งสี่ชั่วโมงอ่ะ
จ่ายเต็ม
ว้าย
ก็ถึงบอกไงว่ามีไหม ไม่ไม่
น่าเกลียดอ่ะ
ไม่น่าเกลียด เพราะว่ามันเป็น contract ไงคะ
น่าเกลียดว่ะ
เราทำ contract contract ไงคะเขาจ่ายหกเจ็ดชั่วโมง
เมื่อ เมื่อกี้ได้ยินไหมคะ พี่เล็กบอกว่าก็วันหนึ่งก็ก็เบรกสี่ชั่วโมงแต่ฉันจ่ายเต็ม
เออทำทำงานจริงๆ แค่อ่าช่วงเช้าชั่วโมงครึ่ง ช่วงเย็นชั่วโมงครึ่ง แต่จ่ายหกถึงเจ็ดชั่วโมงเต็ม แล้วก็จ่ายแบบ casual rate casual อะค่ะ
เขารับพนักงานเพิ่มไหมพี่เล็ก
เออ
<laughs> จะไปสมัคร
เขาเขาก็มีเรื่อยๆนะ เห็นมีคนมีคน ออกอยู่
อย่างพี่เล็กอ่ะเป็นอ่าเรียกว่าอะไรนะคะ part time casual เหรอ
เป็น full time casual
full time casual มันต่างจาก full time ยังไง
full time ก็คือได้ sick leave ได้ benefit ทุกอย่าง แต่ว่า rate ก็จะต่ำกว่า เพราะว่าเขามี benefit แฝงอยู่เออ
ใช่ใช่
สำหรับพี่นี่เป็น casual rate ก็จะสูงกว่าอ่า full time ธรรมดา แต่ว่าจะไม่มี อ่า leave annual leave อะไรพวกนี้อืม
อ๋อแล้วเราได้ benefit อะไรฮะ
ได้ long service leave
Long service leave คืออะไรพี่เล็ก
long service leave ก็รางวัลอยู่ทน <laughs> รางวัลอยู่ทนอยู่นาน <laughs> เออ
เหรอ อันแล้วเวลาปิดเทอมอ่ะพี่เล็ก
พี่ปิดเทอมพี่ก็ใช้ long service leave อ่าจ่ายตัวเองนึกออกปะ
แล้วยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
ก็ long service leave เนี่ยเหมือน annual leave นั่นแหละเพียงแต่ว่าสมมุติว่าเขา week ละค่อยสองชั่วโมงใช่ไหมตัวทำเดือนหนึ่งตัวก็ได้แปดชั่วโมงเราก็เอามาจ่ายเราตอนช่วงปิดเทอม ก็เหมือนขายอะเหมือนขาย annual leave แล้วก็เอามาจ่ายตัวเองเออ
อ๋อ เฮ้ยคิดได้ไง
เออ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังตอนที่พี่ทำเนี่ย พอดีว่าเจ้านายสามีพี่เนี่ยเขารู้จักกับพี่อยู่แล้วเพราะเขาชอบคนไทยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้แล้วพี่ดันไปเรียนพี่ไปเรียนคอร์สนี้แล้วพี่เขาให้เขาขอขอชื่อเขามา
อืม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 
reference ใน resume พี่
เออเออ
เขาก็เลยรู้อ๋อพี่เรียนไอ้นี่เขาก็เลยเออพอมีตำแหน่งว่างปุ๊บเขาก็เรียกมาทำ ตอนแรกพี่ทำแค่สองสามวันต่อต่อต่อ week เออ
อืมอืม เรียกแล้ว
ตอนหลังจับพลัดจับผลูก็ยาวไปเลยอืมที่ทำมาแล้วสิบห้าปี
แล้วทีนี้ไอ้ สิบห้าปี
อืม
แล้วพี่เล็กทำตำแหน่งนี้มาตลอด
จนชิน ใช่คนที่มาทำที่พี่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็เป็น เพื่อนเพื่อนของเจ้านาย ที่เขาเป็นแม่บ้านอะไรพวกเนี้ยเพราะว่างานมันแบบว่าน่าเหมือนงานอดิเรกอะ
ใช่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 
แค่เออมาทำช่วงเช้าพอ อะไรเงี้ยแล้วก็กลับบ้านไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็กลับมาทำอีกรอบนึงอะไรเงี้ยอืม
อืมอืมอืม
งานก็จะเป็นเหมาะสำหรับคนเกษียณ
อืมอืมอืม
กับแม่บ้าน
พี่เล็กเนี่ยเอ่อพออีกไม่กี่ปีเนี้ยคือหกสิบแล้วใช่ไหมคะเขาไม่มีไอ้นั่นเรื่องอายุเลย
ไม่มีไม่มีที่นี่ทำก็เอ่อคนที่เพิ่งออกไปอายุเท่าไหร่วะเทเรซา เจ็ดสิบสอง
โอ้โห
อืม
เขาทำงานเหมือนพี่เล็กนี่แหละ
ใช่ คือคือเด็กทุกคนเนี่ยพี่ต้องรู้ว่าเด็กมีปัญหาเรื่อง medication อะไรมั่งอะไรมั่งเนี้ยคือโรงเรียนก็จะมี plan มาให้
อ๋อเราก็ต้องพอรู้ตรงนั้น
ใช่เราต้องรู้ว่าเด็กคนนี้มีปัญหาอะไรมีโรคอะไรประจำตัวมีอะไรที่ต้องช่วยเหลือเบื้องต้นอะไรเงี้ยคืออันนี้เป็นกฎทางกระทรวงศึกษาเขียนขึ้นมาเลยว่า you ห้าม ห้าม restrain เด็กสมมุติเด็กบางคนไม่นั่งเงี้ย you ไม่มีสิทธิ์จะบังคับให้เขานั่ง
แล้วทำไงอ่ะ
you ต้องตะล่อม ต้องหว่านล้อมต้องทำอะไรก็ได้
คือคือห้ามแตะต้องเลย
ใช่ ห้ามห้ามเขาเรียกห้ามห้าม restrain ห้ามเหนี่ยวรั้งมีมี supervisor อยู่คนหนึ่งเพิ่งมาเมื่อสักสามสี่เดือนโดนไล่ออกเพราะเขาไม่รู้ เด็กไม่ยอมนั่ง
อืม
เขาก็เลยเพราะว่ารถวันวิ่งอยู่ไงเขาก็เลยต้องบังคับให้นั่งเพื่อจะให้ใส่ safety belt เด็กมันเออเขาทำอย่างนั้นแล้วบังเอิญแล้วเด็ก
อ่า
ก็ไปบอกพ่อแม่
เขาเขาคือ
เขาก็เลยเช็คกล้องในรถ
อ๋อแล้วก็บังเอิญว่ามีเหมือนประมาณอารมณ์แตะจริงๆ
อืม ใช่ใช่นั่นแหละอืม
โหมันก็ sensitive อยู่นะ
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
มีคนไล่ออกโดนไล่ออกเยอะจะบอกให้งานนี้
แล้วถ้าสมมติว่าบังเอิญเนี่ยเพื่อนๆฟังแล้วก็แบบเฮ้ยแม่งอยากเผื่อลองสมัครบ้างเขา
มีเยอะแยะเลยค่ะไป search ไป search ที่ seek dot com carer
ต้องไป search มันจะเขียนว่าอะไรฮะมันจะเขียนว่าอะไร carer
or bus supervisor สำหรับ special needs kids
อ๋อโอเค
อืม มันจะมีมีหลายบริษัทรับอยู่พี่เห็น
อืมอืมอืม
มี bus เนี่ยทำประจำมี M M E E S มี bus เนี่ยเป็นเป็นโรงเรียนสำหรับพวกนี้เลย เป็น bus สำหรับพวกนี้เลยอืม
ค่ะ อืมอืมอืมแล้วเราเราต้องเรียนไหมคะ
อืม เอ่อ ก็ต้องมี First Aid ต้องทำได้ แล้วพี่บังเอิญพี่ก็เรียนอยู่แล้วอืม
พี่เล็กรู้ไหมว่าพวกนี้มันเรียนนานปะคะคือถ้าอย่างเช่นถ้าหวานแบบเป็นศูนย์เลยเนี่ยหวานจะไปเรียนเนี่ย
ไม่นานไม่นานไม่นาน พี่เรียนแค่เทคคอนแค่หกเดือนเอง อืม
อันนี้คือ cert อะไรคะ
Cert สาม
ก็ก็ก็ทำงานนี้ได้แล้ว
ใช่ แค่หกเดือน เพราะจริง ๆ มันไม่ได้มีอะไรมากมาย มันแค่ขอให้มี First Aid เพื่อเพื่อเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ย
เกิดอืมอืมอืม
ช่วยเด็กได้ระดับเบื้องต้น อันที่สองก็คือ you ต้องมี communication ที่ดีนิดหนึ่งกับเด็กใช่ไหมเพราะเด็กแต่ละคนบางคนก็พูดฟังไม่รู้เรื่อง
อืมอืม แล้วถ้าไปเรียนเนี่ยคอร์สนั้นมันชื่ออะไรพี่เล็ก
Disability Support Worker เหมือนเหมือนผู้ชายตะกี้ที่ที่ร้านกินข้าวนั้นนะเขาทำอยู่
ค่ะค่ะค่ะ ที่พาน้องคนนั้นไปทานข้าว
ใช่ใช่ใช่จะเริ่มต้นจากทำ home care ก่อนก็ได้ อืม
คือไปเรียนอันนั้นมาก่อนไปเรียนอันนั้นมาปุ๊บ
ใช่เรียนอันเนี้ยมันมัน cover ได้หมดอะ
แล้วแล้วคำว่า home care ความหมายพี่เล็ก home care คือเหมือนผู้ชายคนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ๆก็คืออ่าไปดูเด็กจากบ้าน แล้วก็บางบ้านเขาก็มีอ่าปกติมันจะมีเอเจนซี่อะค่ะ พี่เคยทำสองปี
อืม
เอเจนซี่มันจะให้ floor plan เรามา plan สำหรับลูกค้าแต่ละคนอะว่าคนนี้เป็นแบบไหนเป็นอะไรยังไงต้องทำอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อืมอืมอืม
เออพี่เคยทำอะไรป่ะ <chuckles> ตลกมากเลยเมียขับรถไม่เป็น เมียจริงๆเป็น carer ได้ แต่เขาจ้างเพราะว่ารัฐบาลจ่ายไง เขาก็จ้างเราไปดู
อืมอืมอืม
ไปดูแล ไปพาเมียไปช้อปปิ้ง <chuckles> ขำไหม ดูดิ ดูดิรัฐบาลที่นี่แบบบ้าเปล่าไม่รู้อะจ้างเราให้พาเมียไปช้อปปิ้ง
มีสารพัด ไม่ไม่แล้วแล้วเขาปกติไหมน่ะ
เมียปกติ แต่เมียขับรถไม่ได้ แต่เมียเป็นคนดูแลสามี ซึ่งสามีช่วยตัวเองไม่ได้ แต่เขาจ้างพี่เพื่อไปไปพาเมียไปช้อปปิ้ง
งง เมียเขาที่ปกติเนี่ยแต่เขาไม่เป็น
เออ เออ
หมายถึง disability จ้างเรา
ใช่
Amazing
Amazing ไหมล่ะพี่พี่ยังพี่ยังงงเลยเนี่ยบ้านก็อยู่ตรงเนี้ยตรง
Amazing Amazing
พี่ก็งงมากเลยอะไรอะ
อืม หวานก็เห็นพี่เล็กกับลุงบ๊อบอ่ะก็คือเดี๋ยวไปเที่ยวไปอะไรกันลุงบ๊อบนี่คือทำงานที่เดียวกันแล้ว
ใช่แต่เขาลาได้ไงเขาลาพักร้อนได้พี่ก็
อ๋อเพราะเขา full time
พี่ก็บังคับให้เขาลาพักร้อนช่วงที่พี่หยุด้
เอ ย
นะพี่ก็เลยทำงานเก้าเดือนหยุดสามเดือนพอพร้อมกัน <laughs> เออสาเหตุที่ทำนี่เพราะว่าหนึ่ง
Amazing อ่ะ เฮ้ย
อะไรนะอยู่บ้านเฉยๆมันก็เบื่อใช่ไหม
จริงพี่เล็กจริงไม่
แล้วก็นี่ก็ออกมาด้วยกัน
ไม่แล้วแค่นี้เองอ่ะ
ใช่ออกมาด้วยกันแล้วก็ทำงานกลับบ้านด้วยกันอะไรเงี้ยเวลาวันหยุดพี่ก็ plan เลยพี่รู้ใช่ไหมเพราะว่า schedule ของ school holiday มี
ชัดเจนอยู่แล้วทั้งปีเออ
สามปี สามปีล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย plan ไปเลย
อืมอืม
ประมาณนั้น
Amazing อ่ะ
ทำงานเก้าเดือนหยุดสามเดือนทำงานเก้าเดือนหยุดสามเดือน
แล้วพี่เล็กถามได้ไหมว่าเขาได้เงินยังไง
เออ เอ่อ Casual ปกติ
ถามบอกได้ไหมพี่
อ่า อย่างต่ำก็ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด ต่อชั่วโมง ใช่ไหม แล้วพี่เนี่ยอยู่มา สิบสี่สิบห้า ปี แล้วก็ ก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย
อันนั้นคือสามห้าสามแปดนี่คือ
คือต่ำ ขั้นต่ำของ Casual ใช่
ขั้นต่ำ
ๆ Casual ปกติทั่วไปเหมือนกันหมดนะพี่ว่า
ไม่มันก็ใช่แต่ดูงานพี่สิคะ
เออ มัน มัน มันแล้วแต่
แสดงว่าตอนนี้พี่เล็กเกินเกินสี่สิบอยู่แล้ว
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกิน เกิน เพราะว่าไม่ถึง
ห้าสิบไหม
ไม่ถึงค่ะสี่สิบสี่เอง
อืมก็เยอะอุ้ยนั่นก็เยอะนะพี่เล็กก็ดูงานสิ
อืม
<laughs> ไม่ที่คำว่าเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เยอะเพราะว่างานมันง่าย
แบบเออ ไม่ในความรู้สึกพี่เล็กงานเนี้ยข้อเสียมีอะไร
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เพราะว่าเป็นงานที่แบบว่า เอางี้แล้วกันง่าย ๆ สมัยก่อนพี่เป็นผู้จัดการอยู่เมืองไทยเนี่ย พี่ได้เงินเดือนล่าสุดก่อนออก แสนสอง อยู่นี่ มาอยู่ มาอยู่นี่ก็ได้แสนหนึ่งทำงานแค่นี้ <chuckles>
อันนี้อันนี้ผู้จัดการเก่านะคะเมื่อกี้ได้ยินไหมคะพี่เล็กบอกว่าตอนอยู่ไทยกี่ปีมาแล้วพี่เล็ก
อุ๊ย สิบแปด ปีมาแล้วค่ะ
สิบแปดปีที่แล้วเงินเดือนสุดท้ายก่อนพี่เล็กจะออกคือ
แสนสองเพราะว่าเป็นอ่า
สิบแปดปีที่แล้ว แสนสองเขาไม่ใช่คนธรรมดานะ
เป็น Senior Production Planning ของบริษัท Western Digital ที่เป็นผลิตที่ผลิตคอมพิวเตอร์อะ
โอ้สุดอะพี่เล็ก สุดอะ
ผลิตชิป ผลิตอะไรเงี้ย อืม
อืมแล้วที่คือพี่เล็กก็เลยรู้ว่าเหมือนกับข้อดีข้อเสียที่นี่ข้อเสียไม่มีเลย
อืม ไม่มี เพราะไม่เครียดเลย เพราะสมัยก่อนทำงานนี่เครียด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะต้องดีลกับอเมริกาตลอดเวลาแล้วเวลา
เพราะ เพราะว่าความอะไรกระจุกกระจิกของเด็กก็ไม่เกี่ยวกับเราอีกเพราะเราแค่ส่งเราก็หนี
อืม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ใช่ เรา เรามีหน้าที่ report โรงเรียน report report เจ้านาย แล้วก็ report พ่อแม่ ถ้า ถ้าเป็นเรื่องที่ร้าย ๆ
พี่เล็กไอ้งานแบบเนี้ยมันไม่ได้มีแต่บริษัทนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้มีบริษัทมีทุกที่ค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้แค่ทาง North Suburb ที่ New South Wales ก็มีแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อื
กระทรวงศึกษาธิการน่ะค่ะ
ม
เขาจะมีหมด
อืมอืม
ท ทั่วประเทศ แล้วก็มีทุก
อ๋อ
ทุก ทุก suburb อะ
อืมอืม
ด้าน East ด้าน North ด้าน West มีหมด โรงเรียนมีไม่ต่ำกว่า สามสี่ โรงเรียนต่อ ต่อเขต พี่คิดว่า เพราะว่าทางด้านเหนือที่พี่ทำอยู่มี สี่ โรงเรียน นี่ยังไม่รวมที่เป็น
อ๋อ
Autism ล้วน
แสดงว่าทุกฝั่งทุก suburb อะไรก็ต้องมีหมด
ๆใช่ มีหมด มีหมดค่ะ
บริษัทอะไรนะคะ
Dyson
ไดซันเดี๋ยวก่อน
อืม Dyson Bus Company รู้ไหม
ทำไมอ่ะ
รู้ไหมว่าเด็กพวกนี้เนี่ยได้ support จน จนหมดชีวิตเลย แล้วก็ <coughs> โรงเรียนนะยังกับธนาคารเลย ออฟฟิศ ซับ แบบ โอ้โฮ รัฐบาลแบบว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแบบว่าลงทุนแบบว่าให้พวกนี้แบบนี้มาก Discovery Center นี่ โอ้โฮ เข้าไปเนี่ยตะลึงเลยอะ
เหรอพี่เล็ก
เออ ห้องสมุดนี่แบบ โอ้โฮ แบบสุดยอดอะ
เหมือนโรงแรมห้าดาวอะไรอย่างนั้น
ออฟฟิศเนี่ยพี่คิดว่าพี่เข้าไปในแบงก์อะ เข้าไป แบบทันสมัย modern มากโรงเรียนนะ
เหรอ
แล้วก็สร้างตึกบ่อยมาก เพราะฉะนั้นรัฐบาลรัฐบาลที่นี่ให้ความสำคัญกับเด็กพวกนี้เยอะมากเด็ก
เขาเงินเยอะ support ตรงนี้เยอะ
disability เนี่ย
งั้นเดี๋ยววันนี้ยังไงหวานต้องขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดี
วันนี้พี่เล็กเบรกสี่ชั่วโมงนะคะ หวานก็ได้ได้โอกาสจิกตัวมามานั่งเมาท์มอยกัน วันนี้ต้องขอบคุณพี่เล็กมากๆ ที่มาให้ความรู้เราแล้วก็เรื่องอาชีพใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งอาชีพ
ได้เลยค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะพี่เล็กขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณพี่เล็กอีกครั้งที่เสียสละเวลาวันนี้นะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆอยากรู้อาชีพอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ แล้วเจอกันเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ